เจอเนื้อมีมันก็เอามาทำเนื้อย่างได้ ถ้าเนื้อแดงล้วนๆก็ไม่ได้ ต้องไปมีมัน พอเนื้อแดงล้วนๆย่างมาก็กระด้างนะ เอาแบบง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆอย่างนี้ ต้นหอมซอยก็เอาไว้โรยหน้าเฉยพี่ไม่มีอะไร หอมแดงเวลาจะซอยเนี่ยพี่ทำให้มันตั้งได้ก่อนนะ
Okay.
พอมันตั้งได้แล้วมันจะง่าย ถ้ามันเลื่อนไปเลื่อนมามันจะยาก หั่นมะนาวไว้เลย ต้นหอมซอย หอมแดงซอย มีข้าวคั่ว มีมะนาว วันนี้ผมเลือกมาเป็น striploin หรือว่าสันนอกนั่นเอง ที่ดูที่ผมซื้อ ก็คือทำเนื้อย่างมันก็ควรมีมัน เนี่ยมีมันเห็นไหมขาวๆมีมัน เจอเนื้อมีมันก็เอามาทำเนื้อย่างได้ ถ้าเนื้อแดงล้วนๆก็ไม่ได้ ต้องไปมีมัน พอเนื้อแดงล้วนๆย่างมาก็กระด้าง ล้างนิดนึงนะพี่ เผื่อมันมีสิ่งสกปรกแต่อย่าไปล้างเยอะเดี๋ยวเนื้อมันจืด
Okay.
เคล็ดลับที่หนึ่ง ถ้าพี่จะทำเนื้อโคขุนแบบเสียบไม้ พี่ต้องมีเม็ดผักชีครับ นิดเดียวหนึ่งหยิบมือ เพราะว่าเราทำชิ้นเดียวนี่ กระเทียมไทยสองสามกลีบพอแล้วพี่ ใส่ไปนิดเดียว ใส่เยอะก็ฉุนตำครับพี่ ตำให้มันแหลกๆหน่อยนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เห็นเป็นชิ้น ได้หน้าตาประมาณนี้พี่ หอมมาก มีเม็ดผักชีจะหอมมากเลย กระเทียมกับเม็ดผักชีผมใส่ไว้ก่อนนะครับผมเนื้อหนึ่งชิ้นตัวนี้ประมาณสักสองร้อยกรัม สองขีด น้ำมันหอยหนึ่งช้อน ช้อนกินข้าวนี่แหละ แบบนี้นะครับหนึ่งช้อน ไม่ต้องเยอะพี่ เพราะว่าเนื้อเราน้อย น้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนพอ
Okay.
ใช้ครึ่งช้อนเดียวกันเวลาไปกินพวกโคขุนพวกนี้มันจะออกหวานนะ ถ้าใครเคยกินซีอิ๊วขาวนะครับ อีกหนึ่งช้อนผม บางทีถ้าอยากให้สีสวยเขาอาจจะใส่ตัวซีอิ๊วดำแต่งสีก็ได้ อันนี้แล้วแต่ละ เบกกิ้งโซดาจะช่วยให้เนื้อนุ่มแล้วก็เด้งๆหน่อย ประมาณช้อนชาพี่ ปลายช้อนอย่าใส่เยอะนะ ใส่เยอะขิวนะ มันจะซ่าๆลิ้นนะ ใส่แค่นี้
Okay.
แล้วก็ที่ต้องใส่อย่างหนึ่งคือน้ำมันพืช ซอสมันดูน้อยมาก มันไม่ทั่วเนื้อหรอก พี่ต้องใช้น้ำมันพืชให้เป็นตัวที่ช่วยหล่อลื่น แล้วเวลาย่างมาเนื้อจะได้ไม่กระด้าง แล้วไม่ต้องไปใส่น้ำมันแล้วในกระทะนะครับ ผมใส่น้ำมันพืชไปประมาณอีกหนึ่งช้อนนะครับ พี่แบบนี้แล้วคนให้เข้ากันแบบนี้ ใครชอบหวานเยอะก็เติมตัวน้ำตาลมะพร้าวลงไปอีกก็ได้ ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งที่พี่ต้องทำคือพี่ต้องทุบเนื้อด้วย ใช้สันนะ อย่าใช้คมนะ เดี๋ยวกลายเป็นเนื้อสับ ทีนี้เวลาทุบด้านเดียวแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าลายเนื้อเนี่ย กล้ามเนื้อของมันอาจจะมีหลายทิศหลายทาง เราต้องทุบอีกด้านหนึ่งด้วย การทุบแบบนี้ครับ มันเหมือนกับการแบบฉีกกล้ามเนื้อมันออกอ่ะ อีกด้านหนึ่งด้วยนะครับพี่ เสร็จแล้วเอามาลงน้ำหมักครับ พี่ควรจะหมักอย่างน้อยอ่ะหนึ่งชั่วโมง ผมต้องนวดเนื้อแบบนี้ ถึงพี่จะหมักหนึ่งชั่วโมง ถ้าพี่มีเวลานวดก็จะดีมาก การนวดแบบนี้จะทำให้เนื้อนุ่มด้วยและเครื่องหมักจะซึมเข้า อ่าโอเค ผมนวดได้ที่แล้ว ผมพักไว้แป๊บนึง กะเลยครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง มะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะผมน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะเคล็ดลับอยู่ตรงนี้พี่ต้องน้ำตาลทรายต้องน้ำตาลทรายเท่านั้นน้ำจิ้มมันต้องหวานแหลมตัวหมักเนื้อเนี่ยมันหวานนวลมันเป็นน้ำตาลมะพร้าวครับแล้วก็คนให้ละลาย ทำไมพาต้าถึงซื้อกิฟให้แม่
ก็หนูรักแม่
แล้วพาต้าเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อกิฟ
ตังค่าขนมพ่อ
โอ้ เอาตังค่าขนมอ่ะเออเออเออมึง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 เอามึงมึง ข้าวคั่วอันนี้ผมใช้สำเร็จนะโทษทีไม่ได้ตามเองนะครับแล้วก็พริกป่น คนซะหน่อย เคล็ดลับน้ำจิ้มก็คือน้ำตาลทรายนะพี่นะอย่าลืม ใส่หอมแดงครับ แล้วใส่ต้นหอมครับ น้ำจิ้มแจ่วเสร็จแล้วพี่ง่ายๆน่ากินนะ อันต่อไปพี่ต้องมาใส่ข้าวคั่วพี่จะใส่ข้าวคั่วลงไปตั้งแต่แรกตอนหมักนะมันไปโดนน้ำหมักแล้วมันอืดนะมันจะอืดนะมันจะไม่อร่อยแล้วก็พริกป่นนิดหน่อยนะครับพวกเนื้อโคขุนย่างพวกนี้มันจะไม่เผ็ดนะเดี๋ยวมันมากินตอนจิ้มแต่เขาใส่เพื่อให้มันหอมสองอย่างนี้ข้าวคั่วกับพริกป่นเคล็ดลับคือใส่ทีหลัง คลุกเคล้าให้มันทั่วหน่อย แรงมากไม่ได้พี่ถ้าแรงมากไหม้หมดเลยครับเพราะมีน้ำมันหอย
Okay.
ครับใช้ไฟปานกลางฮะ ไฟแรงไม่ได้นะครับพี่น้ำมันหอยนี่ไหม้หมดเลยนะมีน้ำตาลด้วยนะมีน้ำตาลปี๊บด้วยนะอันนี้ผมจะหมักเหมือนเนื้อย่างโคขุนเสียบไม้ที่พี่กินกันไม้ละสิบบาทอ่ะ พี่ผมจะขยับไปขยับมานิดนึงเพราะอะไรไหมครับถ้าพี่ไม่เลื่อนมันเลยมันจะไหม้มันจะไหม้เป็นจุดๆ อื้อหือมันมีมันไงคุณผู้ชมมันดึบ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 เลยอ่ะ